สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเนื้อหากันวันนี้นะครับ เวลาเราเห็นโครงการใหญ่ ๆ ซับซ้อนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแอปใหม่ บริการดิจิตอลหรือแม้แต่งานอีเวนต์ใหญ่ ๆ เรามักจะว้าวกับผลลัพธ์หรือว่าเทคโนโลยีที่ใช้กันใช่ไหมครับ แต่มีบทบาทหนึ่งครับที่เหมือนเป็นผู้ปิดทองหลังพระ แต่ว่าสำคัญมากๆเลย ก็คือผู้จัดการโครงการหรือ PM นี่แหละครับ
ใช่ค่ะ เป็นตำแหน่งที่บางทีเราอาจจะนึกภาพไม่ออกชัดๆ เนาะ แต่ว่าสำคัญมากๆ ต่อความสำเร็จเลยค่ะ วันนี้เราจะมาลองดูกันจากเอกสารที่เรามีเรื่องการบริหารโครงการว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยผู้จัดการโครงการหรือ PM เนี่ยเขาทำอะไรกันแน่สำคัญยังไง แล้วทักษะอะไรที่ทำให้เขาแบบโดดเด่นขึ้นมา โดยเฉพาะในโลกยุคนี้ที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วมากๆ เลยค่ะ
ครับเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ กลั่นเอาแก่นสำคัญออกมาว่าอะไรที่ทำให้ PM ทำงานได้ดี มีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะกับโครงการยุคใหม่ๆ ที่มันทั้งซับซ้อนทั้งไม่แน่นอนเยอะแยะไปหมด และเขาเพิ่มคุณค่าจริง ๆ ให้กับองค์กรได้ยังไงบ้าง เอาล่ะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า บทบาทของผู้จัดการโครงการจริง ๆ แล้วคืออะไรครับ
ถ้าพูดแบบกว้างที่สุดนะคะ การบริหารโครงการก็คือการเอาความรู้ เอาทักษะ เครื่องมือ เทคนิคต่างๆ เนี่ยมาใช้เพื่อให้โครงการมันสำเร็จตามเป้าหมาย เพราะฉะนั้นหน้าที่หลักๆของ PM ก็คือการประสานงานทุกอย่างเลยค่ะ ทั้งคน ทั้งงบ ทั้งทรัพยากร แผนงานให้มันเดินหน้าไปได้ราบรื่น
ซึ่งก็ต้องเจอกับความท้าทายที่เขาเรียกว่าคลาสสิกเลยใช่ไหมครับ ข้อจำกัด 3 ด้าน หรือ triple constraint ก็คือเรื่องขอบเขตงานหรือ scope ที่ต้องส่งมอบ ตารางเวลา schedule ที่ต้องเสร็จทัน แล้วก็ต้นทุนหรือ cost ที่ต้องอยู่ในงบประมาณ โอ้โห มันเหมือนเดินบนเส้นลวดตลอดเวลาเลยนะครับเนี่ย คือขยับอย่างหนึ่งมันกระทบอีกอย่าง เร่งเวลากว่าจะต้องเพิ่มคน เพิ่มงบ หรือบางทีต้องลดขอบเขตงานลง
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการหาจุดสมดุลตลอดเวลาเลย แล้วยังต้องดูเรื่องคุณภาพ ความเสี่ยง การใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าที่สุดด้วย ซึ่งจุดนี้แหละค่ะที่ทำให้บทบาท PM ต่างจากผู้จัดการสายงานปกติ อย่างเช่นหัวหน้าฝ่ายการตลาด หรือหัวหน้า IT ที่เขาดูแลหน่วยงานตัวเอง หรือต่างจากผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการที่ดูแลให้งานประจำวันมันเดินไปได้เรื่อยๆค่ะ
ต่างกันยังไงให้ชัดขึ้นอีกนิดได้ไหมครับ
คือผู้จัดการโครงการเนี่ยจะเน้นทำงานข้ามสายงานเป็นหลักเลยค่ะ ต้องคุยกับคนเยอะมากหลากหลายกลุ่ม ตั้งแต่ทีมทำงานเอง ผู้บริหาร ผู้ใช้งาน ลูกค้า หรือบางทีหน่วยงานข้างนอกนู่นเลย เพื่อจะส่งมอบผลลัพธ์ที่มันไม่เหมือนใครอะค่ะ เป็น unique ของโครงการนั้นๆ ซึ่งส่วนใหญ่มันจะมีจุดเริ่มต้น จุดสิ้นสุดที่ชัดเจน เป็นงานชั่วคราวไม่ใช่งาน routine
อ๋อ เข้าใจครับ เหมือนตัวอย่างในเอกสารเรื่องทำฟีเจอร์ใหม่ให้แอปช้อปปิ้ง ถ้าเป็นผู้จัดการไอทีทั่วไปก็อาจจะดูแค่ทีมพัฒนาข้างใน แต่พอเป็น PM ของโปรเจกต์นี้ปุ๊บ โห ต้องวิ่งคุยทั้งทีมพัฒนา ทีม UX ทีมการตลาด ทีมกฎหมาย หรืออาจจะต้องคุยกับแบงค์ด้วย ต้องเชื่อมทุกฝ่ายเข้าด้วยกันหมดเลย
ใช่เลยค่ะ แล้วตรงนี้มันก็เชื่อมไปถึงหน้าที่ที่สำคัญที่สุด ที่แบบว่ามอบให้ใครทำแทนไม่ได้เลยนะคะ นั่นคือการบริหารจัดการบูรณาการโครงการหรือ Project Integration Management ค่ะ PM เนี่ยเป็นคนเดียวที่ต้องเห็นภาพรวมทั้งหมด ต้องรวบรวมต้องเชื่อมโยงทุกอย่างของโครงการเข้าด้วยกัน ทั้งขอบเขต เวลา ต้นทุน คุณภาพ ทรัพยากร สื่อสาร ความเสี่ยงจัดซื้อ ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกอย่างเลย ให้มันสอดคล้องกันทำงานไปทางเดียวกัน ก็เปรียบเหมือนวาทยากรคุมวงออเคสตราให้เล่นออกมาเป็นเพลงเดียวกันได้อะค่ะ
โอ้เห็นภาพเลยครับ เหมือนเป็นคนคุมวงจริง ๆ ทีนี้คำถามสำคัญเลยแล้วบทบาทนี้มันสร้างคุณค่าจริง ๆ ให้องค์กรยังไงบ้างครับ นอกเหนือจากแค่คุมงานให้เสร็จตามแผน
คุณค่าสำคัญข้อแรกเลยนะคะ คือการขับเคลื่อนโครงการสู่ความสำเร็จ แล้วก็นำความระเบียบมาสู่ความวุ่นวายค่ะ ลองนึกภาพโครงการที่ไม่มีคนคุมทิศทางดูสิคะ มันจะวุ่นวายมากเลย ต่างคนต่างทำข้อมูลก็กระจัดกระจาย ปัญหาเล็กๆ ก็ไม่มีใครเห็นจนมันใหญ่โต PM ที่ดีเนี่ยจะเข้ามาช่วยสร้างโครงสร้าง สร้างกระบวนการ จัดลำดับความสำคัญ ติดตามงานทำให้ทีมทำงานได้ดีขึ้น ลดความซ้ำซ้อน ลดความขัดแย้ง แล้วก็ที่สำคัญคือ เพิ่มโอกาสที่โครงการจะสำเร็จตามเป้า ทั้งเวลา งบประมาณคุณภาพ ซึ่งมีข้อมูลเยอะมากนะคะ ที่บอกว่าคุณภาพของ PM เนี่ยเป็นปัจจัยชี้ขาดความสำเร็จเลยจริง ๆ
เหมือนเปลี่ยนจากคนหลาย ๆ คนที่ทำงานสเปกสปะให้กลายเป็นทีมที่มีเป้าหมายชัดเจนขึ้น
ประมาณนั้นเลยค่ะ และไม่ใช่แค่จัดการงานตรงหน้าอย่างเดียวนะคะ PM ที่เก่งๆ เนี่ยยังต้องเป็นผู้นำแล้วก็เชื่อมโยงโครงการเข้ากับกลยุทธ์องค์กรด้วย อันนี้เป็นคุณค่าอีกด้านที่สำคัญมากๆเลย คือเขาต้องมองภาพใหญ่หรือ big picture ให้ออก ว่าโครงการนี้ทำไปทำไม ตอบโจทย์เป้าหมายธุรกิจระยะยาวขององค์กรยังไง แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องลงรายละเอียดหรือ detail ได้ เพื่อจะนำทีมปฏิบัติงานจริงได้ เหมือนตัวอย่าง PM ทำแอปแบงก์ก็ต้องเข้าใจทั้งวิสัยทัศน์เรื่อง Digital Transformation ของแบงก์แล้วก็ต้องเข้าใจปัญหาหน้างานเรื่องเทคนิค หรือความต้องการผู้ใช้เพื่อตัดสินใจให้ถูกทาง
การที่ PM ช่วยให้โครงการมันสอดคล้องกับกลยุทธ์องค์กร ก็แปลว่าการมี PM เก่งๆ เยอะๆ เนี่ย มันส่งผลดีต่อความสามารถในการแข่งขันขององค์กรด้วยสิครับ
ถูกต้องเลยค่ะ การบริหารโครงการที่ดีเนี่ยเขาเลยถือว่าเป็นความสามารถเชิงกลยุทธ์หรือ strategic competency อย่างหนึ่งขององค์กรเลย องค์กรไหนที่บริหารโครงการเก่งๆ ก็ย่อมจะเอาไอเดียใหม่ๆ หรือการปรับปรุงต่างๆ เนี่ยไปสู่การปฏิบัติจริงได้เร็วกว่า มีประสิทธิภาพกว่า แล้วก็สุดท้ายคือเรื่องการจัดการความเสี่ยงและการเปลี่ยนแปลงค่ะ ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติมากๆของทุกโครงการ PM ที่มีประสบการณ์จะช่วยมองเห็นความเสี่ยงล่วงหน้า วางแผนป้องกัน รับมือ แล้วพอมีอะไรไม่คาดฝันเกิดขึ้น ก็สามารถนำทีมปรับตัว แก้สถานการณ์ได้ทัน ลดผลกระทบได้ค่ะ
โห ฟังดูแล้วต้องใช้ทักษะหลากหลายมาก ๆ จริง ๆ ครับ ในเอกสารพูดถึงกรอบหนึ่งที่น่าสนใจ คือสามเหลี่ยมความสามารถของ PMI หรือ PMI Talent Triangle ซึ่งเหมือนเป็นแผนที่นำทางว่า PM ควรจะต้องพัฒนาทักษะด้านไหนบ้าง
ใช่ค่ะ PMI ซึ่งเป็นสถาบันชั้นนำด้านนี้นะคะ เขามองว่ามี 3 กลุ่มทักษะหลักๆ ที่ PM ยุคใหม่ต้องมี แล้วก็ต้องพัฒนาให้มันสมดุลกัน กลุ่มแรกเลยคือ 1. ทักษะการบริหารโครงการเชิงเทคนิค หรือ Technical Project Management อันเนี้ยเป็นเหมือนพื้นฐานเลยค่ะ ก็คือความรู้ความเข้าใจในหลักการ เครื่องมือ เทคนิคต่างๆ ของการบริหารโครงการ เช่น วางแผนตารางเวลา บริหารต้นทุน จัดการทรัพยากร บริหารความเสี่ยง จัดการคุณภาพอะไรพวกเนี้ยค่ะ
แต่จุดที่น่าสนใจคือไม่ใช่แค่รู้ตามตำราเป๊ะๆ แต่ต้องรู้จักปรับใช้หรือ tailor ให้มันเหมาะกับบริบทของโครงการด้วยใช่ไหมครับ โครงการเล็กๆ อาจจะไม่ต้องใช้เครื่องมือซับซ้อนเท่าโครงการยักษ์ใหญ่
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ หัวใจคือการเลือกใช้เครื่องมือ แล้วก็สร้างเอกสารหรือ artifacts ที่มันเหมาะสม แล้วก็จำเป็นจริง ๆ ไม่ใช่ทำทุกอย่างตามตำราเป๊ะๆ ต้องเน้นสิ่งที่มันสำคัญต่อความสำเร็จหรือ critical success factors ของโครงการนั้นๆ อันเนี้ยแหละค่ะ ที่จะแยก PM ที่มีประสบการณ์ออกจากมือใหม่ได้
ครับ แล้วทักษะกลุ่มที่ 2 ล่ะครับ
กลุ่มที่ 2 คือ 2. ทักษะเชิงกลยุทธ์ และการบริหารจัดการธุรกิจ หรือ strategic and business management อันนี้สำคัญมากขึ้นเรื่อย ๆ เลยค่ะ เพราะว่า PM ไม่ใช่แค่ทำให้เสร็จตามแผน แต่ต้องเข้าใจทำไมเราถึงทำโครงการนี้ มันสร้างคุณค่าทางธุรกิจยังไง มันสอดคล้องกับทิศทางขององค์กรแค่ไหน คือต้องมีความเข้าใจในอุตสาหกรรม ในธุรกิจขององค์กร เพื่อจะตัดสินใจเลือกทางที่มันส่งผลดีที่สุดต่อธุรกิจในระยะยาวได้ค่ะ
หมายความว่า PM ต้องคุยภาษาธุรกิจรู้เรื่อง ต้องเข้าใจเป้าหมายใหญ่ขององค์กร ไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคหน้างานอย่างเดียว
จำเป็นมาก ๆ ค่ะ ต้องสามารถจัดแนวทางโครงการให้มันสอดคล้องกับกลยุทธ์หรือ strategic alignment แล้วก็สื่อสารเรื่องนี้กับผู้บริหารหรือสปอนเซอร์ได้ รวมทั้งต้องมีความรู้ในธุรกิจ หรือขอบเขตงานนั้น ๆ หรือ domain knowledge พอสมควร อย่าง PM โครงการแบงก์ก็ควรจะเข้าใจภาพรวมผลิตภัณฑ์การเงิน หรือกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องบ้าง เพื่อให้คุยกับทุกฝ่ายรู้เรื่อง แล้วก็ตัดสินใจได้เฉียบคมขึ้นค่ะ
มาถึงทักษะกลุ่มสุดท้ายซึ่ง
ดูเหมือนจะเป็นตัวตัดสินความสำเร็จที่แท้จริงเลยนะครับเนี่ย
ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพรวมใหญ่ ๆ นะคะ ใช่เลยค่ะ กลุ่มที่ 3 คือ 3 ทักษะความเป็นผู้นำหรือ leadership โดยเฉพาะกลุ่มทักษะที่เรียกว่า soft skills เนี่ยแหละค่ะ ทักษะด้านคนเนี่ยแหละที่มักจะเป็นตัวชี้วัดความสำเร็จของ PM มากกว่าทักษะเชิงเทคนิคเสียอีก ในหลาย ๆ ครั้งเลยนะคะ
มีอะไรบ้างครับที่สำคัญสำคัญในกลุ่มนี้
หลักๆ เลยนะคะ คือการสื่อสารและมนุษยสัมพันธ์ค่ะ มีข้อมูลบอกว่า PM เก่งๆ เนี่ยใช้เวลาถึง 90%เลยนะคะ ไปกับการสื่อสารในรูปแบบต่างๆ เพื่อสร้างความเข้าใจ แก้ไขความขัดแย้ง ประสานงาน โน้มน้าวใจ ต้องสามารถปรับสไตล์การสื่อสารให้เข้ากับคนฟังที่หลากหลายได้ ตั้งแต่ผู้บริหารระดับสูง ไปจนถึงทีมหน้างาน หรือคนนอกสายเทคนิคเลยค่ะ
การสื่อสารนี่รวมถึงเรื่องการจัดการความขัดแย้ง การเจรจาต่อรองด้วย
แน่นอนค่ะ เป็นเรื่องปกติเลยที่โครงการจะมีความเห็นต่าง หรือมีความต้องการที่มันขัดแย้งกัน PM ต้องมีทักษะในการจัดการความขัดแย้งอย่างสร้างสรรค์ ใช้การโน้มน้าวใจหรือ persuasion การเจรจา negotiation เพื่อหาทางออกที่ทุกฝ่ายยอมรับได้หรือ consensus นอกจากนี้ยังต้องสามารถสร้างแรงบันดาลใจและวิสัยทัศน์ให้กับทีมได้ด้วยทำให้เขามองเห็นเป้าหมายร่วมกัน แล้วก็เข้าใจว่างานที่ทำมันมีความหมายยังไงค่ะ
ครับ แล้วก็อีกคำที่ได้ยินบ่อยๆ คือ ความฉลาดทางอารมณ์ หรือ emotional intelligence EI
สำคัญมากค่ะ EI คือความสามารถในการรับรู้เข้าใจแล้วก็จัดการอารมณ์ของตัวเองแล้วก็ของคนอื่นด้วย PM ที่มี EI สูงจะสามารถสร้างบรรยากาศการทำงานที่ดี ลดความตึงเครียดในทีม เข้าใจแล้วก็ตอบสนองต่อความรู้สึกของสมาชิกในทีมได้ดีขึ้น ซึ่งมันส่งผลโดยตรงเลยนะคะ ต่อความร่วมมือแล้วก็ประสิทธิภาพการทำงาน โดยสรุปคือ สามเหลี่ยมนี้เน้นว่า PM ที่เก่งต้องมีครบทั้ง 3 ด้าน ทั้งความรู้เทคนิค ความเข้าใจธุรกิจ และความเป็นผู้นำ การขาดด้านใดด้านหนึ่งไปอาจทำให้โครงการสะดุดได้เลยค่ะ
ชัดเจนเลยครับ ทั้ง 3 ด้านต้องสมดุลกัน ทีนี้ลองเจาะจงไปที่สายงานที่กำลังมาแรงแล้วก็ท้าทายมาก ๆ เลย คือผู้จัดการโครงการด้านดิจิทัลและสารสนเทศ หรือ IT Digital PM ดูบ้างครับ ความท้าทายเฉพาะตัวของสายนี้คืออะไรครับ
โครงการสาย IT ดิจิทัลนี่มีความพิเศษหลายอย่างเลยค่ะ ทั้งความซับซ้อนทางเทคนิค การเปลี่ยนแปลงที่เร็วมาก ๆ ทั้งเทคโนโลยี ทั้งความต้องการผู้ใช้ แล้วก็ทีมงานที่มักจะมีความหลากหลายสูงมาก ๆ มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็อาจจะขัดกับความรู้สึกบางคนจากเอกสาร คือสำหรับโครงการ IT ใหญ่ ๆ ซับซ้อนเนี่ย ประสบการณ์ด้านการบริหารจัดการโดยรวม บวกกับความเข้าใจในธุรกิจและบริบทการใช้งาน หรือ Business and Application Domain Knowledge เนี่ย มักจะมีความสำคัญต่อความสำเร็จมากกว่า การที่ PM ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเทคโนโลยีนั้นๆ แบบลึกซึ้งเสียอีกค่ะ
หูอันนี้น่าสนใจมากครับ หมายความว่า PM ไม่จำเป็นต้องเขียนโค้ดเก่งที่สุด แต่ต้องเข้าใจว่าระบบที่สร้างเนี่ยมันจะไปตอบโจทย์ธุรกิจ ตอบโจทย์ผู้ใช้อย่างไร
ถูกต้องเลยค่ะ เพราะความสำเร็จของโครงการ IT เนี่ยเขาไม่ได้วัดกันที่ว่าใช้เทคโนโลยีล่าสุดหรือซับซ้อนที่สุด แต่วัดกันที่ว่ามันตอบสนองความต้องการทางธุรกิจ หรือ meeting business needs แล้วก็ผู้ใช้งานได้จริงหรือไม่ ดังนั้น PM ที่เข้าใจธุรกิจ สามารถสื่อสารความต้องการทางธุรกิจ ให้ทีมเทคนิคเข้าใจ แล้วก็สื่อสารข้อจำกัดทางเทคนิคให้ฝั่งธุรกิจยอมรับได้เนี่ยจึงมีคุณค่ามากๆเลยค่ะ
ครับ แล้วความท้าทายอื่น ๆ ของ PM สายนี้ล่ะครับ
อีกเรื่องที่เจอบ่อยมาก คือการจัดการกับความไม่แน่นอน แล้วก็ขอบเขตงานที่เปลี่ยนแปลงหรือ scope uncertainty กับ scope creep ค่ะ ในโครงการ IT นี่เป็นเรื่องปกติเลยที่ความต้องการมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เมื่อผู้ใช้เริ่มเห็นภาพชัดขึ้น หรือมีเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามา PM สายนี้เลยต้องเก่งเรื่องการสร้างความยืดหยุ่นในแผน เช่นแบ่งงานเป็นเฟสย่อยๆ หรือใช้วิธีพัฒนาแบบ Agile ที่มันปรับเปลี่ยนได้ง่าย แต่ขณะเดียวกันก็ต้องมีกระบวนการควบคุมการเปลี่ยนแปลงที่ดีด้วย ไม่ให้ขอบเขตมันบานปลายจนคุมไม่อยู่ค่ะ
การใช้เครื่องมือเทคโนโลยีเข้ามาช่วยจัดการก็สำคัญด้วย
จำเป็นมากเลยค่ะต้องรู้จักใช้ระบบสารสนเทศเพื่อการบริหารโครงการหรือ PMIS แล้วก็เครื่องมือดิจิทัลอื่น ๆ อย่างชาญฉลาดและบูรณาการ เช่นโปรแกรมจัดการงานอย่าง Jira MS Project เครื่องมือสื่อสาร Slack Teams ระบบควบคุมโค้ด Git หรือพวกฐานข้อมูลความรู้ต่างๆ เพื่อจัดการข้อมูลมหาศาล แล้วก็ประสานงานทีมที่อาจจะไม่ได้นั่งทำงานที่เดียวกัน หรือที่เรียกว่าทีมเสมือน virtual teams ซึ่งต้องการกระบวนการสื่อสารและเครื่องมือที่ชัดเจนเป็นพิเศษเลยค่ะ
ครับ และสุดท้ายที่เชื่อมโยงกับเรื่องทักษะผู้นำคือการจัดการทีมที่มีความหลากหลายสูงมาก
ใช่ค่ะ ทีม IT มักจะมีทั้ง BA UX UI Designer Developer QA Infrastructure Security ซึ่งแต่ละคนก็มีความเชี่ยวชาญ มีภาษาที่แตกต่างกัน PM ต้องทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยความสะดวกหรือ Facilitator สร้างความเข้าใจร่วมกันลดช่องว่างในการสื่อสาร โดยเฉพาะการสื่อสารกับผู้บริหารหรือผู้ใช้ที่ไม่ใช่สายเทคนิค ต้องหลีกเลี่ยงศัพท์เฉพาะหรือ jargon ให้มากที่สุด แปลงเรื่องเทคนิคให้เป็นภาษาที่คนทั่วไปเข้าใจได้ง่ายค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ PM สาย IT Digital เนี่ยต้องการทักษะการบูรณาการหรือ Integration ที่สูงมาก ๆ ทั้งด้านเทคนิค ธุรกิจและคน ต้องมีความเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งหรือ strong leadership เพื่อนำทีมที่หลากหลายท่ามกลางความเปลี่ยนแปลง แล้วก็ต้องมีความเข้าใจในเชิงธุรกิจหรือ business acumen อย่างลึกซึ้ง เพื่อให้มั่นใจว่าผลลัพธ์ที่ได้จะสร้างคุณค่าที่แท้จริง การพัฒนาทักษะทั้ง 3 ด้านของ PMI Talent Triangle อย่างสมดุล จึงเป็นหัวใจสำคัญมาก ๆ ค่ะ
โอ้โห ฟังดูแล้วผู้จัดการโครงการนี่ไม่ใช่แค่คนคุมงานตามแผนจริง ๆ นะครับ แต่เป็นทั้งผู้นำนักประสานงาน นักกลยุทธ์ นักแก้ปัญหาที่ต้องใช้ทักษะรอบด้านจริง ๆ กรอบคิดเรื่องสามเหลี่ยมความสามารถของ PMI ก็เป็นแนวทางที่ดีมาก ๆ เลยในการมองภาพรวมทักษะที่ต้องพัฒนา
ใช่ค่ะ แล้วการที่เราได้มาเจาะลึกบทบาทและความสำคัญของผู้จัดการโครงการในวันนี้ ก็น่าจะช่วยให้ทุกคนนะคะ ที่อาจจะต้องทำงานร่วมกับ PM หรือเกี่ยวข้องกับโครงการต่างๆ ไม่ว่าจะในฐานะสมาชิกทีม ผู้บริหารหรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียก็ตาม เข้าใจบทบาท ความท้าทาย แล้วก็คุณค่าที่ PM นำมาสู่องค์กรได้ดีขึ้น แล้วก็เข้าใจมากขึ้นด้วยว่า เบื้องหลังความสำเร็จของโครงการที่มันซับซ้อนซับซ้อนเนี่ย มันมีกลไกการจัดการที่สำคัญยังไงอยู่ค่ะ
ครับ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงต่อการพัฒนาคนหรือองค์กรในอนาคตครับ
เรื่องนี้ก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจขึ้นมาเหมือนกันนะคะ ในเมื่อเราเห็นชัดเจนแล้วว่า ทักษะความเป็นผู้นำ ความเข้าใจธุรกิจ ความสามารถในการบูรณาการเนี่ยมันสำคัญขนาดนี้ โดยเฉพาะในโลกเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนเร็วมาก แล้วเส้นทางอาชีพหรือ career path สู่การเป็นผู้จัดการโครงการที่ยอดเยี่ยมในอนาคตเนี่ยควรจะเป็นยังไง มันอาจจะไม่ใช่แค่การเติบโตมาจากสายเทคนิคโดยตรง หรือการมีใบรับรองเยอะๆเท่านั้นหรือเปล่า แล้วประสบการณ์แบบไหน หรือพื้นฐานด้านใดอีก ที่จะช่วยสร้าง PM ที่สามารถรับมือกับความท้าทายที่ซับซ้อน แล้วก็นำทีมสู่ความสำเร็จในยุคหน้าได้อย่างแท้จริง เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อมากๆเลยค่ะ